พี่น้องหมู่เจ้าดีใจนำข่อยบ่ผู้ใหญ่บ้านหมู่สิบตายแล้วว่าซั่น ผู้ใดสิดีใจนำข่อยมาทางนี้เด้อค่ะเด้อ ผู้ใหญ่บ้านหมู่สิบ ถ้าหมู่ผู้ใหญ่บ้านหมู่สิบตายก็สิบ่มีผู้ใดสั่ง จับขังเอิ่น มาตราหนึ่งร้อยสิบสองแม่นบ่พี่น้องกับหนึ่งร้อยสิบหกแม่นบ่ครับพี่น้อง ผู้ใดดีใจนำข่อยมาทางนี้พี่น้อง ผู้ใดดีใจตบมือสวดๆค่ะพี่น้อง ขอให้มันตายตายเบิดเบิดซุ้มมันเด้อค่ะเด้อให้มันตายเบิดซุ้มมัน ให้มันติดโควิดตายค่ะ พวกนี้ พวกที่มันทำลายประชาชน พวกที่มันเอิ่นต้องการสิ เอ่อ ทำลายประชาชน ขอให้มันตาย ขอให้มันติดโควิดตายเบิดโคตรมันค่ะพี่น้อง ผู้ใดดีใจก็มาซอยกันด่าเด้อค่ะพี่น้องเด้อมาด่ามัน ไอ้ผู้ใหญ่บ้านหมู่สิบบ้าหอยค่ะพี่น้อง เดี๋ยวมันสิมันก็สิตายน้ำย้อนหอยค่ะพี่น้องตอนนี้ เป็นไดพี่น้อง ดีใจบ่ค่ะถ้าดีใจก็มาตบมือสวดๆนำกันเด้อพี่น้องเด้อ ดีใจนำเด้อค่ะ ผู้ใดที่ที่อ่าฮักประชาธิปไตยค่ะพี่น้อง อืมแล้วเฮาก็สิบ่แต่งตั้งผู้ใหญ่ใหม่เด้อค่ะพี่น้องเด้อให้มันจบที่แค่อันผู้ใหญ่บ้านหมู่สิบเนาะพี่น้องเนาะ ผู้ใดเห็นนำคะผู้ใดเห็นนำให้ กดหนึ่งรัวๆค่ะพี่น้อง เอ่อเฮาบ่สิบ่เรียกตั้งผู้ใหญ่บ้านใหม่อีกแล้วค่ะให้มันจบแค่ หมู่ผู้ใหญ่บ้านหมู่สิบเนาะค่ะเนาะพี่น้อง ผู้ใดเห็นนำเนี่ยคะถ้าเห็นนำก็ตบมือสดๆค่ะพี่น้อง แต่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อของบัวรีสายโสภาเด้อไปเขียนภาษา อังกฤษค่ะพี่น้อง ช่อง YouTube ของบัวรีสายโสภาค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ